สวัสดีครับผู้ชมทาง YouTube สุภวิทย์บุญศรีพันธ์นะครับผม วันนี้ มาในคลิปแรกนะครับของ ชื่อ Channel YouTube ใหม่ของผมนะครับ ก็คือ Boommyman Reporter นะครับผม ซึ่ง Channel YouTube Boommyman Reporter นะครับ จะเป็น Channel ที่จะพาทุกคนนะครับ มาเรียนรู้และสนุกแบบติ้งต่างนะครับผม สาระความรู้ใหม่ ๆ อะไรที่ไม่ ที่คิดว่ามันติ้งต่างนะครับผมอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้กัน มาสนุกกันได้นะครับที่ Channel YouTube ของผมวันนี้นะครับผม วันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนนะครับมา ดูบรรยากาศงานวันเด็กแห่งชาติกันในบริเวณรอบๆเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับผมเลยจะเป็นไงนั้นติดตามชมได้ ว่ามีคนมากันเยอะแล้วนะครับ น่าทานครับ มาก ครับนะครับ ครับ ตอนนี้เนี่ยเวลาเก้าโมง อันนี้คือครับ นี่นะครับ ครับตอนนี้นะครับผมเดินทางมาถึง งานวันเด็กแห่งชาติที่ หน้า พระรูปรอห้าสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับผม ก็จะเห็นว่าบรรยากาศโอ้โห ประชาชนมากันเยอะมากเลย ครับ ก็ ครับตอนนี้นะครับผมพาจะพาทุกคนนะครับมาติดตามดูภาพบรรยากาศกันนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยมี ประชาชนแล้วก็เด็กๆทยอยกันมานะครับผม ทยอยกันมาอย่างไม่ขาดสายเลยนะฮะโอ้โห เด็กๆตอนนี้นะครับผมกำลังสนุกสนานนะครับผมกับบ้านลมนะฮะอ๋อเป็นการ สาธิตการรักษาความปลอดภัยนะครับผม ของสำนักงานปลัดเทศบาลนะครับผมส่วนที่ตรงนี้นะครับผมคือ กระเช้า ที่จะพาครอบครัวนะครับผมมา ดูภาพบรรยากาศมุมสูง แบบที่ว่า คือไม่ต้องขึ้นเขาเขาโอ้โหมันก็ไปได้นะจริงๆ นี่ฮะ คือถ้าให้ผมดูบรรยากาศนี้ มันสูงจริงๆ สูงมากจริงๆครับผม นี่ฮะบิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์ on tour เราลองขึ้นดูก็ได้ครับฟรีใช่ไหมฮะ ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ก็มาอยู่บนบิ๊กไบค์แล้ว เดี๋ยวมาไปทัวร์กัน เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่บิ๊กไบค์แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปซิ่งกันเลยนะครับผม คือตอนนี้เนี่ยคือต้องถือแน่นๆนะเพราะว่าการขี่บิ๊กไบค์เนี่ยใช้ความเร็วมาก นะครับ ขึ้นเขาตอนนี้ขึ้นเขาแล้วนะครับผม คือต้องระมัดระวังอย่างสูงนะครับผมโอ้โหตอนนี้ ตอนนี้กำลังจะขึ้นลงมาแล้ว ครับ ขึ้นเขามาก มากมากมากเลย เอาละครับก็ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย นะครับ เหยียบก่อนก็ แล้วก็ยกขาเออจับบ่าไว้จับบ่าไว้ ผม พี่ครับขอบคุณมากครับผมเป็นไงบ้างประสบการณ์เป็นไงบ้างการที่ได้มาวันเด็กครั้งนี้ ทำอะไรด่ะ โอเคขอบคุณมากครับ อ่าครับไม่เราซื้อที่ภาษานะครับผม
อ้าวตัวเล็กตัวเล็กอ้าวนั่ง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  อ่า รับรางวัลค่ะอ้าวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตรงนี้นะครับก็ เอาในเกม อาร์ โอ วี นะครับผม
ยัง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 
ปสาม
รางวัล
มีสองทีมนะครับ มีทีมสำรองกับทีม นะครับ
อ้าวเดินเลยค่ะ เดินเดิน
ก็แปล
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยังแบดยัง
ฝาขวดจะ
เชิญท่านผู้ใหญ่
ครับต่อ
ต้องเรียง
นะคะ
มาดูซุ้มทอง
กันเป็นแนวก็
มอบ
หกกันบ้าง
คือแนว
นะคะ
นะฮะ
ตั้งแนวนอนและแนวเฉียงเรียงติดกันนะคะหรือว่าอยู่ที่มุมสี่มุม
เรียกว่า โชครางวัลให้กับเด็กๆนะคะ ท่านรองวิชัยกาญจนสุวรรณอีกครั้งนะคะเรียนเชิญบนเวที
ถึงจะเป็นการบิงโก อ้าว
ซุ้มโรงเรียนทองหกอนุบาลในฝันนะครับผม
ค่ะ เชิญท่านนะคะมาเป็นกี่รางวัลคะสิบรางวัลเนาะสิบรางวัลใหญ่ๆเลยเด็กๆเตรียมตัวนะคะพร้อมไหมคะ
โกก็จะจบเกมทันที โอเคไหม
เสียงเบามากเลยอ่ะลุ้นอยู่นะ
อ่าโอเคอ่า
กำลังท่อง
เออเต้นเต้นเหรอ อ่า มาเร่ เหนื่อยจังแล้วครู ดิ้นไม่
ซุ้มต่อไปนะครับไปดูซุ้มศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ขึ้นต้นด้วย ศ
มัสยิดู
นย์ห้าสามหกค่ะ
มัธยามะนะฮะ นี่คือ
ศูนย์ห้าสามหกค่ะศูนย์ห้าสามหก
เป็นการโชว์เรื่องของ การแยกขยะนะครับผม ถังสีแดงนะครับผมก็คือขยะอันตรายสีเขียว
นับครั้งที่หนึ่ง ศูนย์ห้า
เป็นถังย่อยสลาย
สามหกพี่โจ
สีฟ้านะครับผมเป็นขยะแห้งขยะทั่วไปส่วนนี้คือสีเหลืองขยะรีไซเคิลนะครับผมและนี่คือตัวอย่าง
นับครั้งที่สอง มีไหมคะมีแล้วชูมือเลยค่ะ มาเลยนะคะรู้สึกว่าจะเป็นโรงเรียน
ของ ขยะที่เราสามารถนำมาผลิตใหม่ได้อย่างเช่น
เทศบาลหกถ้า ถ้าดูไม่ผิดนะคะสีชมพู เอาวิ่งมาเลยค่ะ
ถุงนมนะครับผมนมโรงเรียนเขาเอามาทำเป็นผ้ากันเปื้อนนะฮะ
ตอนนี้เทศบาลหกรู้สึกว่ารางวัลออกเพียบเลยนะคะ
นี่คือกระถางต้นไม้ ดี ไอ วาย สวยงามนะครับผมแต่ถ้าเราลองดูไปข้างในนะครับผมก็จะเห็นว่าตรงนี้โอ้โห
สีเหลือง ค่ะค่ะตอนนี้ยังเป็นสีเหลืองนะคะสีชมพูรอสักครู่นะคะ
มีการทำสาธิตทำ
ต่อด้วยชมพู เดี๋ยวเราจะ
สาธิตการท
สาธิตในการทำกระถางต้นไม้
เก้าชื่อนะคะเยี่ยมเยี่ยมค่ะถือว่าโชคดีนะคะ
ดี ไอวาย เอาละครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยนะครับผมพี่ครับสวัสดีครับ
รับวันเด็กเลย
ครับ
ทานกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวจับรางวัลต่อไปเลยนะคะท่านรอง
พี่ครับถามหน่อยครับว่า เรื่องยังไงถึงเอา ฝาขวดน้ำมาทำเป็นกระถางขยะครับ
ำอ่านำวัสดุเหลือใช้นะคะแทนที่จะทิ้ง
เอาเก้าชิ้นเลยนะคะ
โดยเปล่าประโยชน์ก็นำมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์นะคะ
ครับผมครับ
อ่าเราสามารถทำอ่าไว้ใส่กล่องดินสอ
ครับ
ไม้พัดปากกาหรือว่าอเนกประสงค์นะคะ ตรงนี้จะเพิ่มขนาดให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ
เอาครูพี่ก่อน
ครับผม
จะทำเป็นสี่เหลี่ยมอะไรก็ได้แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะคะ
ตัวเลขชัดเจนมากนะคะ ละลานตามาก
ครับผมแล้วที่ครับและศูนย์พัฒนามัสยิดมุยามอเนี่ยนอกจากเรื่องของ
ศูนย์ ศูนย์อะไร มากกว่าห้าค่ะศูนย์
รีไซเคิลแล้วยังมีโชว์อะไรไหมครับผม
หก แล้วก็หัวเราะสองครั้งค่ะ
นอกจากเรื่องรีไซเคิลแล้วยังมีอะไรอีกครับผม
ห้าห้า ศูนย์หกห้าห้าค่ะ
ของดีที่เอามาโชว์ในงานวันเด็กปีนี้
ศูนย์หกห้าห้า
ก็
บอกมาเลยนะคะศูนย์หกห้าห้า
เฉพาะอันนี้แล้วก็จะมี
ศูนย์หกห้าห้านับครั้งที่หนึ่ง
ใช้ ทางด้านค่ะ
มาแล้ว
อ๋อไอ้ด้านล่างด้านหลังนะครับผมตรงนี้
แม่ยกมือก่อนเลยลูกตัวเล็กเดียวเรียนเชิญด้านบน
เป็นยังไงครับ
อ่าแล้วก็การนำนมที่น้องๆดื่ม
เวทีเลยค่ะ เรียนเชิญ
ครับ
จะมาตัด
มาเลยค่ะเจ้าหน้าที่ลงมาเลยค่ะ
ชุดนะคะ
ครับผมเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า แล้วก็มีมีชุดเชื่อมด้วยค่ะ
รางวัลต่อไปก็คือเลข
ครับครับครับ
ศูนย์
โอ้
นะคะ
ครับถือว่าไปครับผมมีอะไรจะบอกไหมครับผม
เก้าค่ะ ศูนย์
ค่ะ
เก้าค่ะ
ก็ ก็อยาก
มีไหมคะมีไหมคะศูนย์ห้าสี่เก้า
พวกเราร่วมกันนะคะนำวัสดุเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์เพื่อ
ศูนย์ห้าสี่เก้านับครั้งที่หนึ่งค่ะมีไหมคะ
ครับ
ลดโลกร้อนนะคะ
ศูนย์ห้า
นะคะ
ครับครับ
ก็ฝากไว้ทุกท่านด้วยค่ะ
สี่เก้า
ครับขอบคุณมากนะครับผมครับ
นับครั้งที่สอง
งั้นเดี๋ยวมาเลยครับอันนี้เยี่ยมจริงๆครับผม
ห้า
เอาละครับผม
โอเคค่ะ
อันนี้เขาขอร่วมเฟรมด้วยครับอันนี้ขอพูด
ใช่เป็นหูเป็นตาให้พิธีกรด้วยนะคะตาสายตาข้อความ
พร้อมกันนะครับผมหนึ่งสองสามเยี่ยมจริงๆเย้
ขอแจ้งหมายเลขต่อไปเลยนะคะ
นี่คือกระถางต้นไม้นะครับผม
ค่ะเอาเลยค่ะ
ก็คือ
เป็นกระถางที่
หมายเลข ศูนย์หก
เขาซื้อมานะครับ
แปดหนึ่งค่ะ
หกอีกแล้ว
ศูนย์ หก
ไปซื้อมา
ศูนย์
แปด
นี่คือการ
หก
นะคะ
แปดหนึ่ง
ปลูก บัว
ศูนย์หกแปดหนึ่งค่ะมีไหมคะข้างหลังค่ะ
ครับ
มีหรือเปล่ามีอีกแล้วโอ้
การปลูกต้นไม้ อันนี้เนี่ยผมเคยทำในช่วงชีวะนะครับผม
เขาทำบุญมาด้วยอะไรเนี่ย
การปลูกแบบนี้เลย เอาละครับอันนี้คือคนเขาอยากร่วมเฟรมด้วยนะฮะ เยี่ยมจริงๆ
อ่าศูนย์ห้าหนึ่งสี่ค่ะ
โอ้เยี่ยมด้านนี้มากเลย
ศูนย์ห้าหนึ่งสี่นะคะ
ทุกคนยิ้มพร้อมกันครับผมเย้
ศูนย์ห้าหนึ่งเทศบาลสี่วัดคลองเรียน
เทศบาลสี่วัดคลองเรียนนะฮะ
สีเขียวมาแต่ไกลนะคะรักโลกรักสิ่งแวดล้อม
ซุ้มโรงเรียนเทศบาลสี่ปีนี้นะครับมาในธีมพลังงานสะอาด
พิธีกรทำท่าจะใส่เขียวมาด้วยกลัวผิวตัวเองมาก เลยเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะจะได้เห็นอะไรไกล รับรางวัลเลยนะคะ
มีการทำ ดี ไอ วาย ด้วยนะครับสุดยอด สาธิตการประดิษฐ์กังหันลมนะฮะ
นี่คือศูนย์สามหนึ่งหกใช่ไหมคะ
อันนี้คือการแสดงตัวอย่างนะครับผม
แสดงความยินดีด้วยนะคะหมายเลขต่อไป
การนำพลังงานมาใช้ให้เกิดประโยชน์
ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ค่ะ
นี่คือ
ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ค่ะ
นิทรรศการส่งงานของราชการ
ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งร้อย
ครับ มาดูซุ้มต่อไปนะครับคือซุ้มโรงเรียนเทศบาลบ้านใหม่นะครับ
หรือเปล่า มีไหมคะ ไม่มี
ทีมน้ำ
ต่อเลยนะคะ ต่อเลยค่ะศูนย์ ศูนย์สองเก้าศูนย์สองร้อยเก้าสิบ ศูนย์สองเก้าศูนย์ค่ะดูด้วยนะคะเด็กๆถือบัตรสีเหลืองนักเรียนในสังกัดเทศบาลทั้งหกโรง ศูนย์สองเก้าศูนย์ค่ะมีไหมคะมีไหม ไม่มีหรอคุณครูขออนุญาตฉีกนะนับหนึ่งนับสองศูนย์สองเก้าศูนย์นับสามเต็มที่แล้วค่ะ ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ ครบครบ
ก็
ต่อไปนะคะศูนย์สองศูนย์เจ็ดค่ะ ศูนย์สองศูนย์เจ็ด สองร้อยเจ็ด ศูนย์สองศูนย์เจ็ดค่ะมีไหมคะ ศูนย์สองศูนย์เจ็ดค่ะ สนับสนุนโดยทีมพี่หลวงพรนะคะจักรยานน่ารักน่ารัก
ถ้าเราออกไปตรง แล้วก็จะเห็น ดี ไอ วายน้ำตกนะครับตรงนี้
ต้อนรับวันเด็กค่ะ
มาดูน้ำตกตรงนี้แล้วก็
มีไหมคะศูนย์สองศูนย์เจ็ดไม่มีขออนุญาต
พอเราเข้าไปตรงนี้นะครับผมก็จะมีรางวัลของรางวัล
ฉีกนะคะนับหนึ่งศูนย์สองศูนย์เจ็ดนับสอง ศูนย์สองศูนย์เจ็ดนับสาม ช่วยดูให้ด้วยด้วยนะคะ ไม่มีนะคะขออนุญาต เพิ่มเติมเอาไปให้น้องให้นุ่งได้นะคะจะคันใหญ่คันเล็กเราแบ่งปันกันใช้นะคะ
เรามาดูโรงเรียนคลองสามกันบ้างนะครับ ข้างในของคลองสาม
จะได้มีความสุขในวันเด็กค่ะ
มีการระบายสีนะครับผมแจกแก้วแล้วก็ มีการเล่นเกมด้วยนะครับผม
มาแล้วนะคะ
ก็
ศูนย์หกเจ็ดเก้าค่ะศูนย์หกเจ็ดเก้านับหนึ่ง
มีการแสดงเกี่ยวกับนิทรรศการตรงนี้ด้านหลังก็คือเป็นเกี่ยวกับการสิ่งแวดล้อมนะครับผม
ความยินดีกับนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหกด้วยนะคะ
ถ้า ถ้ารู้จักแล้วนะครับผมคลองสาม
รับจักรยานนะคะ จากทีมงานของท่านนายกสาครนะคะ วิชัยนะคะวันนี้
เอาละครับ มาถึงซุ้มสุดท้ายนะครับผมซึ่งซุ้มนี้ ผมเป็นซุ้มของโรงเรียนผมเองนะครับ ซุ้มนั้นก็คือซุ้ม ซุ้มของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเอซีสามัคคีนะครับผมกับซุ้ม ดี ไอ วาย วัสดุเหลือใช้นะครับผม
ก็จะเป็นบัตรสีชมพู
ก็ดีใจที่ได้มาปิดจบตรงนี้นะครับผมสำหรับซุ้มของโรงเรียนเรานะครับผม
อ้าวขอเสียงบัตรสีชมพูหน่อยแล้ว ถ้ารอบนี้รอบโอเพนเนาะรอบทั่วไป
ครับ นี่คือซุ้มของโรงเรียนเทศบาลเอซีสามัคคีนะครับผมซุ้มของโรงเรียนผมเองเดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ
ใครที่ พลาดรางวัลรอบเหลือก็มารอบ
ในงานนะครับผมก็มีการแจกขนมนะครับอ้อไม่ใช่ขนมอาหารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับผมแจกแล้วก็มี มีที่ทัศการเกี่ยวกับการปลากระป๋องด้วยนะครับผมใครปลา ล้มหมดก็รับไปเลยรางวัล ครับโอ้ ทำได้ครับทำได้ รอดูคนต่อไปครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเด็กกันสนุกเด็กมาร่วมกันอย่างสนุกสนานมากนะฮะ
แล้วนะคะ เด็กทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนในสังกัดเทศบาลหรือว่าเอกชนที่มาร่วมกิจกรรมวันเด็กของเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะเด็กที่ไม่ได้เรียนนะคะวันนี้เราแจกหมดนะคะ อันนี้เป็น
ครับนี่เรามาดูตัวอย่างนะครับ
ทำอย่างไรให้ลูกปิงปองนั้นเข้าไปอยู่ในแก้วให้ได้ แล้วก็
ตัวอย่าง
เลือกอยู่ในแก้วเสร็จแล้วก็มาเลือกว่าตัวเองนะคะ
ถ้ามาดูตรงนี้นะครับผมก็เป็นซุ้มของ
จะมีความแม่นยำในการที่จะได้ลุ้นว่าตัวเองจะใช้ในการเสี่ยงทายลูกนะคะลูกโป่ง
ดีไอวายนะฮะ ดี ไอ วาย เยอะมากนะครับ
จิ้มลูกโป่ง
เครื่องประดับของเรานะครับ
ข้างในไม่มีหมายเลขอะไรนะคะเด็กๆก็จะได้ในวันนี้ในรางวัลก็จะมีทั้งรางวัลเล็กรางวัลใหญ่นะคะ
ดี ไอวายย่อมาจาก Do It Yourself นะครับ สวัสดีครับครูสวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างงานวันเด็กครั้งนี้ เป็นไงบ้าง
เด็กๆมีความสุขสนุกสนานคุณครูก็มีความสุขผู้จัดนี่ก็มีความสุขนะคะต้องขอบพระคุณไปยังแม่พึ่งโรงเรียนเทศบาลสองทุกท่านนะคะที่ได้ไปมอบความสุขให้กับน้องน้อยหนูๆในวันนี้นะคะ
อ๋อ เด็กมาเยอะไหมที่ซุ้มโรงเรียนเราอ่ะ ครับ ครับ
รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีนะคะก็ให้น้องๆหนูๆเราไปปฏิบัติรู้หน้าที่ของตัวเองว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรและช่วงนี้ก็
อ่ะ จากสตูล นี่เขามาไกลถึงขนาดถึงสตูลมานี่เลยเหรอ โอ้สุดยอดมากๆเลยครับผม
น้องๆตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่
มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงผู้ชมทาง ยูทูบ ไหมครับ
มีวินัยคือมีวินัยในการ
มีอะไรอยากจะบอกฝากบอกท่านผู้ชมทางยูทูบไหมเฟซบุ๊กผมเอง
ระวังสิ่งต่างๆใส่ความดีก็คือให้เป็นคน ให้เป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมในการใส่ความดีรักษาความดีให้ตัวเองเป็นคนเก่งเป็นคนดีและก็มีคุณภาพ
ครับครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับ เอาละครับอันดับแรกนะครับผมตอนนี้ผมกำลังทำซุ้มกระต่ายอยู่นะครับผมโอ้โห
ของนักเรียน
ตอนนี้กำลังทาสีกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับผม โดยคุณครูวีรยาประพันธ์นะครับผมซุ้มนี้เจ้าของ ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนประถมนะครับแต่ว่าปัจจุบัน เป็นโรงเรียนมัธยมล้วนแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันหลังเสร็จ เอาละครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับพอดีตอนนี้เนี่ยสีแห้งแล้วนะครับก็ ตัดแปะตา เดี๋ยวรอหูก่อน เอาละครับเสร็จแล้วนะครับนี่คือกระต่ายของผมเองนะครับผมที่ผมไม่รู้ว่านี่มันกระต่ายหรือว่า ปีศาจนะฮะกระต่ายรูปปีศาจ แล้วไปดูซุ้มมือกันดีกว่าครับ Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you ครับ thank you ครับ thank you
ไม่จำว่ามันไม่ควรรั
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน thank you, thank you, thank you ดีใจนะได้ออกคลิปแล้วนะ
ตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรัก เธอ
ครับตรงนี้คือสเก็ตบอร์ดนะฮะ เล่นกันอย่างมืออาชีพมากๆเล่นกันมันโอ้สุดยอดโอ้ ครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ซุ้มผ้าปาเต้นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับท่านเจ้าของร้านนะครับผมสวัสดีครับท่านเจ้าของร้านสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ถาม พี่เจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
ได้ได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ชื่อพี่เจ้าของร้านชื่ออะไรครับผม
อ่าชื่อพี่เมย์ค่ะชื่อเมย์
ครับผม
ค่ะ
ซุ้มนี้มาแจกอะไรครับผมในงานวันเด็กแห่งชาติ
อ่ามาจากแฟชั่นปาเต้ชยามณีค่ะ
ครับผม
วันนี้มาแจกไอติมน้องๆกันค่ะ
ครับผมบรรยากาศงานวันเด็กเป็นไงบ้างฮะ
อะไรนะคะ
บรรยากาศงานวันเด็กเป็นไงบ้างครับผม
อ่าบรรยากาศในงานก็บันเทิงเลยค่ะเนี่ยค่ะชมบรรยากาศได้เลยค่ะรอบ
ครับ อ๋ออันนี้คือบรรยากาศครับอยากจะฝากอะไรถึงเด็กๆครับผม
ๆอ่าก็อยากให้เด็กๆวันนี้นะคะ อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้เป็นเด็กดี เราก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือสังคมตั้งใจเลยวันนี้ว่ามาแจกไอติมเด็ก ๆ เพื่อที่ว่าเป็นกำลังใจให้เด็ก ๆ ให้น้องๆตั้งใจเรียนและพร้อมที่จะเป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไปค่ะค่ะ
ก็ขอบคุณขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับมาดูที่ซุ้มกองสีกับสังคมบ้านนะครับผม ปลาเป้านะครับผมใครปลาได้ก็รับเงินรางวัลไปเลยนะ กัน โอ้ได้ แดงอยู่นะครับตอนนี้ ครับมาดูที่ซุ้มสำนักสาธารณสุขนะครับก็ การจับสลากรางวัลนะฮะ เยอะมากเลย เพราะตอนนี้เนี่ย
เขียนแล้วออกไปนั่งที่โล่งๆก่อนเลยใครเขียนแล้วไปนั่งใต้เต็นท์ก่อน เขียนแล้วไปนั่งใต้เต็นท์ก่อนลูก
ก็เก็บไปแล้วนะครับ
มาข้างเวทีได้เลยนะคะ ค่ะการแสดงของโรงเรียน
เทศบาลสองบ้านหาดใหญ่
ในชื่อชุดการแสดง
เพลงรักเพลง
เอามาดูที่สโมสรนะครับโอ้ เป็นการเตะบอลนะครับสาธิต จับตาดูเด็กคนนี้ดีนะครับ สู้ๆนะครับ เบาๆนะ เราลุ้นกันนะครับว่าเด็กคนนี้จะได้ไหม ครับก็ตอนนี้กำลังเดินเล่นนะฮะ
ไม่มีของใครแตกเลย
เหนื่อยจริงๆครับผมตอนนี้ใกล้สิบเอ็ดโมงแล้ว เอาละครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาลงพื้นที่นะครับ เมื่อกี้นั่งรถ สองแถวนะครับจากสวนสาธารณะนะครับมาลงที่หน้ายวแล้วก็มากินข้าวสักพักหนึ่งนะครับผมพักเที่ยงก่อนหิวข้าว ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาไป ดูบรรยากาศการทำ รายการวิทยุนะครับผมที่สถานีวิทยุเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับผมตอนนี้อยู่หน้าเทศบาลแล้วนะครับกำลังเดินไปครับผม ครับตอนนี้นะครับผมที่ กำลังจะเดินทางไปที่สถานีวิทยุเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับผม ซึ่งที่สถานีวิทยุเทศบาลนครหาดใหญ่ก็มีการกิจการนะครับผมมีการจัด กิจกรรมเหมือนกัน นะฮะ ไปข้างในกัน นะครับมาดูบรรยากาศที่หน้าสถานีวิทยุนะครับ ก็มีเด็กเริ่มทยอยกันมา ที่สำนักสถานีวิทยุนะครับผมตอนนี้เข้าข่าวอยู่เวลาเที่ยงยี่สิบนะครับผม มีของรางวัลจับสลากเยอะมากมายนะฮะ และนี่คือคลิป YouTube ของผมในวันนี้นะครับผมก็พาไปชมบรรยากาศงานวันเด็กแล้ว นะครับผมที่ หน้าสวนสาธารณะแล้วก็ที่อื่นนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากช่อง YouTube สุวิทย์บุญสิริพันธ์รูปแบบใหม่นะครับผม ในชื่อใหม่ Boommyman Reporter นะครับผมวันนี้ก็ดีใจได้มาอยู่ในเป็นคลิปแรกของช่องใหม่ Boommyman Reporter นะครับผมต่อไปนี้ผมก็จะพยายามเรียกชื่อให้ชินนะฮะผม ติดตามทุกช่องทางของ Facebook ไอ จี แล้วก็ทาง YouTube ของผมด้วยนะครับผม Facebook สุวิทย์สิริพันธ์ ไอ จี underscore B O O M S T W แล้วก็ TikTok นะครับ ของผมด้วยนะครับผมแล้วก็ Channel YouTube ด้วยนะครับผมก็พยายามลงคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ครับก็วันเด็กปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกเด็กๆนะครับผมมีความสุขร่างกายแข็งแรง ตั้งใจเรียนหนังสือนะครับผมคิดอยากจะทำอะไรก็ขอให้ทำ ตั้งใจเรียนนะครับผมเก็บออมอนาคตตัวเองเอาไว้นะครับผมเพราะการ ที่ การเรียนหนังสือถือว่าเป็นการสะสมปัญญาเป็นการออมความรู้เพื่อที่จะนำประโยชน์ไปใช้ในอนาคต ได้นะครับ ขอให้เป็นเด็กดีเชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่อย่าดื้อนะครับผมใช้ชีวิตด้วยเหตุผลมีสติในการใช้ชีวิต ทุกนาทีนะครับผม สุขสันต์วันเด็กครับ
ทุกวันที่เราเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่า
อ่าลูกโป่งลูกโป่ง